แม่น้ำเหืองเป็นเส้นกั้นพรมแดนระหว่างจังหวัดเลยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์น้ำและพืชผักนานาชนิด ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมฝั่งทั้งสองชาติได้พึ่งพาเป็นแหล่งอาหารธรรมชาติมาช้านาน ไข่ พืชน้ำตระกูลสาหร่ายน้ำจืด หรือที่ชาวหลวงพระบางเรียกว่าไก่ เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมนำขึ้นมารับประทาน ซึ่งอุดมด้วยโปรตีน รสชาติคล้ายเถ้าแก่น้อยขนมยี่ห้อดัง โดยเฉพาะที่บ้านอาฮี ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย ซึ่งเป็นจุดที่มีไคเกิดขึ้นอยู่มากมาย โดยสาหร่ายน้ำจืดชนิดนี้มักอยู่ในแม่น้ำที่มีหิน เป็นเกาะแก่ง และจะสามารถเก็บขึ้นมารับประทานได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือน ในฤดูหนาวที่น้ำลดลงแล้วเท่านั้น นางเสียนบรรเทาญาติเล่าว่า การเก็บไข่ขึ้นมาก็ทำได้ไม่ยาก เพียงมีตะกร้า เดินลงไปในแม่น้ำเหืองท่าน้ำหลังบ้าน เดินลุยน้ำลึกขนาดหน้าแข้ง แล้วก้มลงเลือกเก็บไข่ที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวสีเขียวเข้ม เมื่อได้ปริมาณเพียงพอแล้วก็นำขึ้นมาตากแดดให้แห้ง หลังจากนั้นก็นำไปย่างไฟ เมื่อกรอบได้ที่ก็บดให้ละเอียด ผสมเกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วเก็บใส่กล่องไว้จิ้มกินกับข้าวเหนียว นอกจากนี้ยังม้วนใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทำกับข้าวได้อีกหลายอย่าง เช่น เอาะ ต้ม แกง แจ่ว และชาวบ้านบางคนก็นำไปขายที่ตลาดในราคาห่อละ 20 บาท ส่วนหนึ่งก็มีพ่อค้ามารับไปขายตามตลาดต่างหมู่บ้าน
เขาก็ค่าอยู่เจ้าค่าเต็มแล้วเนาะ
ชาวบ้านบอกว่าในอนาคตอาจมีการรวมกลุ่มการแปรรูปทำไข่แผ่นปรุงรสคล้ายขนมเถ้าแก่น้อย
แต่เขาบอกส่ง
ติดยี่ห้อบ้านอาฮี ส่งขายเป็นสินค้าประจำตำบล
เดี๋ยวอาจารย์ไป
จำไม่ด้วยครับจำซิจำเลยครับจำ
<laughs> ไอ้ออมหน้าเปล่าอ่ะแล้วก็หลากกาไก่ไปให้มันทนุ
อืม
ไปนำกันเปล่าซาไป
ว่าได้ลงน้ำลงทานยังเหรอน้ำแห้งนี่หนึ่ง
ยอมเปล่าซาไปอ้อม
อันนี้คือแห้งเนาะ